โอ้ยต้องเล่นอืม
ลงแถวด้านหน้านู่นไปเลย มันจะลง นู่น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 
อ๋อ
โอ้อยู่ช่องนั้นครับผม ให้พลั่นข้อคาบตีแล้วครับผม ถึงเรากะ เป็นผู้ชมที่ดีครับผม <laughs> ต่อมาแอบมองนี่ครับผมโอ้นุ่งดำเลยครับผม ว้ยนัด สวัสดีครับผมพี่น้องครับ วันนี้กา ลักต่อกันแล้วครับผม พลันก็โยเจเนียครับผม ถึงผมไปเล่ อ่า พลันที่มันบินไปครับผม ถึงรู้สึกว่ามันจะลง บินไปบินไปจะลงวุบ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 รู้สึกว่าครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่าท่านไม่ครับ เพราะนี่ก็ หกโมงแล้วครับผม คือไป เอ่อหล่อแถวนู่น เป็นต่อขึ้นเขาเพ่ครับผม คือพันสวนยางถึงมัน ดูตัวยากครับผม ก็เลยมา ขี่รถผ่านมาทางนี้ครับ ถึงเห็นแม่โต ตอมน้ำยาเยอะครับผม นี่ครับผม กี่นาที
สามนาทีครึ่ง
ฮะ
สามนาทีครึ่ง
ไปไปลงเลยที่ เออ ไอ้ไร คือมา ลักดูตัวตรงนี้ครับผม ต้องบินข้ามผ่านครับผม ผ่านมาด้านหลังนี้เลยครับผม แต่ว่า <laughs> มืดนะครับผม <laughs> น่าจะเป็น พรุ่งนี้ครับผม สวัสดีอีกคนครับพี่น้อง ว่าเดี๋ยวเราตามต่อมา ที่ผมว่ามันมุดๆครับผม ตกลงว่าอยู่ในเกาะนี้ครับผม นี่นี่ครับ คือเรียกว่าแต่ผมว่ามาตัวมัน คำพอดีครับผม คือยืนแถวนั้นครบอย่างครับผม ถึง ถึงดูตัวเถบินบิน มันต้องอยู่ในนี่ครับ โอ้นู่นบินขึ้นแล้วครับผม รังนาไม่ใหญ่ครับผมนู่นลงไปแล้วล่ะ น่าจะไม่ใหญ่ครับผม อ่ะเดี๋ยวผมไล่จาก <coughs> เสาไฟนู่นครับผม แต่แม่ตอมบินรู้สึกว่ามันจะมุดมุดครับผม จ่ายเลยครับผม <coughs> เลอ อยู่ในเกาะนี้แหละนี่ เกาะที่เล่แหละว่า เออเดี๋ยวครอบยางเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเราเล่นั้น เออ น่าจะยังไม่ใหญ่แม่น้อยเดี๋ยวเบื่อ เออครับเออเออครับมาเลย พลันคออยู่หลังเลยครับผม แต่ว่า เอ๊ะรังอยู่ตรงไหนครับผม แต่ว่าหญ้าค่ากลางก้อนสวยจังครับผม ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ เดินเข้าไปก็จัดเสียวจัง <laughs> เพราะว่าแม่มันน้อยครับผม เอ๊ะอยู่ไหนวะ เสียวจะ เหยียบรังครับผม แม่น้อยถึงเราก็ไม่รู้ว่า รังอยู่ตรงไหนถึงก็บินลงตรงไหนครับผม น้อยลงดันไหนครับ คือกลัวเวลาเขาบิน บินลงตามช่องก็เฉยมาโยก ตามครอบครอบครับผม แต่ว่าโยใน ในเกาะตรงนี้แน่ครับผม ตกใจแมงบีครับผม <laughs> โอ้ปลาโคมากครับ เออเลยว่าแต่ว่า แม่บินไปบินมาพอดีมันกำจะก่อน นี่บิน มันมาต้ม ในใบกระถินนี่ด้วยครับผม แล้วก็ลงรังด้วยไม่รู้ยศ แบบไหนครับ เออไม่ไงนี่นะแม่ไม่มาก หรือว่ารัง น้ำท่วม <laughs> โอ้ลงด้านนี้ ลงนี้นี่ก็เชยเข้าไปครับผม น้อยอ่ะ นั่นขึ้นสวนเลยนั่นลงเดี๋ยวล่ะ เอ๊ะนายกคนกับทิ้นนี่ใหม่นี่
นั่นข้อร่าง
เออ อยู่ไหน
นั่น
หน้าไม่ใหญ่นะ
นี่ว่า นั่นเห็นนี่ เนี่ยเย็บยับยับเลย
โอ้ นั่นครับผมชง ชงนั่นครับผม เออดูจีทุกไหม
นั่น ตาตะกลารถได้
เออ ไม่ นั่นครับผม รวดตรงมาครับนั่นนะ เอานั่นครับผมนั่นนั่น อ่ากลางจอครับผม สักประมาณ ลูกเปล่าได้ครับผม ประมาณเอ่อ ตะกร้ารถครับผม แม่ไม่มาครับผมว่าเร็วน่าจะไม่อยู่โตครับผม เดี๋ยวออกไป เอาจุดครับผม ให้ตั้นข้อกาบตีแล้วครับผม ถึงเรากะ เป็นผู้ชมที่ดีครับผม <laughs> ต้องมาแอบมองนี่ครับผมโอ้นุ่งดำเลยครับผม โอ้ยนัด โจมังโจมังตะกี้ตี โอ้ ได้ไปเลยครับผมแป๊บเดียว เอาแกะเลยก่อนแม่เพื่อแม่มันยั่งเลยในนั้น อ่านั่นครับผม ไอ้จ้าถือว่าสวยครับผม เล็กแต่ว่าสวย เอาแกะเลยแกะเลย แม่อยู่บินวนครับผม แม่อยู่ในรัง <laughs> โอ้ยหมอบอิดหมอบอิด <laughs> แม่มันลงเรือแต่อยู่ในในรังครับผม อ๋อปาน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  แจมแจมแจม อันนั้นฟ้าบุญกับมีด ลูก นิดน้อยครับผม
ตั้งไหน
ตั้งนี่ ทอดจุดตรงนี้ก็ได้ อ่าเรียบร้อยครับผม
แม่มาเลยไหม
เอาไม้เลย ได้ที่สดน้ำครับผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวทอดจุดก่อนครับผม อ๋อสดเลย <laughs> อ่าโอเคครับผม